เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการถวายน้ำผึ้งถึงได้กลายเป็นประเพณีที่งดงามและสืบทอดกันมายาวนานในบ้านเรา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องราวเบื้องหลังประเพณีที่ชื่อว่าตักบาตรน้ำผึ้งกันครับ ใช่แล้วครับคำถามแรกเลยก็คือ ทำไมต้องเป็นน้ำผึ้งด้วยล่ะครับ ของเหลวรสหวานๆเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรในทางพุทธศาสนา ซึ่งคำตอบนะครับ ซ่อนอยู่ในเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆ ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังกันนี่แหละครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งเนี่ยคืออะไร นี่เป็นประเพณีสำคัญประจำปีของพี่น้องชาวรามัญเลยนะครับ เขาจะจัดกันในช่วงกลางเดือนเก้าตามปฏิทินจันทรคติ แล้วหัวใจหลักของพิธีก็อย่างที่ชื่อบอกเลยครับ ก็คือการนำน้ำผึ้งไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรนั่นเองครับ และที่มาที่ไปของประเพณีนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีรากฐานมาจากพุทธประวัติเลยทีเดียว ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ป่าแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า ป่าเลไลครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ในสมัยพุทธกาลมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธองค์เสด็จไปปลีกวิเวกเพียงลำพังในป่าเลไลที่นั่นเองครับก็มีพญาช้างกับพญาลิงตัวหนึ่งที่มีจิตศรัทธามากๆ คอยปรนนิบัติรับใช้พระองค์อยู่ โดยพญาช้างเนี่ยก็นำอ้อยมาถวาย ส่วนพญาลิงก็นำรวงผึ้งที่สดใหม่มาถวาย และจากความศรัทธานี้เองครับที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ สามารถฉันน้ำผึ้งกับน้ำอ้อยเป็นเภสัชหรือก็คือเป็นยารักษาโรคได้นั่นเองครับ ทีนี้จากเรื่องราวในตำนาน เราลองย้อนกลับมาดูในยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่าครับว่า พิธีกรรมที่สวยงามนี้เขาสืบทอดกันมายังไง พอถึงวันงานนะครับ บรรยากาศในศาลาวัดจะเต็มไปด้วยความสงบแล้วก็ศรัทธาเลยครับ เราจะได้ยินเสียงพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วชาวบ้านก็จะค่อยๆ บรรจงเทน้ำผึ้งสีทองสวยงาม ลงในบาตรของพระโดยตรงเลย แต่นอกจากน้ำผึ้งแล้วนะครับ ก็จะมีการถวายน้ำตาลไว้คู่กันด้วย ส่วนอาหารคาวหวานอื่นๆ ก็จะจัดแยกไว้ในภาชนะต่างหากครับ และนี่เลยครับ ของถวายพิเศษที่ขาดไม่ได้จริง ๆ ก็คือข้าวต้มมัดครับ แต่มันไม่ใช่แค่ข้าวต้มมัดธรรมดานะครับ นี่คือภูมิปัญญาเลย เพราะรสชาติของข้าวเหนียวกับกล้วยเนี่ย มันเข้ากันได้ดีมากๆ กับความหวานของน้ำผึ้ง เป็นการจับคู่ที่ลงตัวสุดๆ ไปเลยครับ เอาละครับ เราเห็นภาพของพิธีกันไปแล้ว แต่ว่าเบื้องหลังการกระทำเหล่านั้นนะครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้ประเพณีนี้ยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้มันสำคัญขนาดนั้น เรามาดูกันต่อเลยครับ หัวใจสำคัญข้อแรกเลยนะครับ ก็คือประเพณีนี้เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนเราถึงความผูกพันอันน่าทึ่ง ระหว่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับเหล่าสรรพสัตว์ครับ มันเป็นบทเรียนเรื่องความเมตตา และการเห็นคุณค่าของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ครับ และมีคำกล่าวหนึ่งที่สรุปแก่นของเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ ที่ว่าแม้แต่สัตว์ยังรู้คุณค่าของศาสนา ด้วยการเสาะแสวงหาภิกษาหารนำมาถวายพระพุทธองค์ เพื่อจะได้สดับตรัสฟังธรรม โอ้โห นี่เป็นข้อความที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ มันชี้ให้เราเห็นเลยว่าความศรัทธาของพญาช้างและพญาลิงในครั้งนั้น ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา จนถึงทุกวันนี้เลยครับ ดังนั้นนะครับ เป้าหมายของการทำบุญถวายทานเนี่ย มันเลยไม่ได้จบแค่การให้ครับ แต่การถวายทานยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปใกล้ชิดกับพระธรรมคำสอน หรือพูดง่ายๆก็คือ เป็นโอกาสที่เราจะได้ฟังธรรมะนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรื่องราวของพญาช้างและพญาลิงก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน ว่าขนาดสัตว์เดรัจฉานยังมองเห็นคุณค่าของความศรัทธาและความเมตตาได้ถึงขนาดนี้ แล้วในชีวิตของเราล่ะครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวนี้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้บ้าง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆครับ